สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยครับผม จะพาพี่น้องนะครับเนาะมาติดตามครับผมกับรัฐบาลไทยครับ สำหรับครับผมครับแนวทางครับ มื้อนี้นะครับเนาะ หวยไทยเฮาครับผมครับ วันศุกร์ครับพี่น้อง วันศุกร์ที่ 2 เดือนพฤษภาคม 2568 ครับ สำหรับชุดวินครับผม ชุดวินก็จะมี 43 14 43 13 ครับ ขอประทานอภัย ครับ สำหรับเลขวิ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องครับ บ่าวแหลมครับผม ครับ วิ่ง 1 ครับผม วิ่งรูด 1 ตัวเดียวเด้อพี่น้องครับ วิ่ง 1 บนล่างเลยครับ ตัวฟันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวฟันนี่พี่น้องกลับเอาเด้อครับผม ครับ เพราะว่าตัวฟันบ่าวแหลมนี่ครับ มันเป็นตัวที่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ เลขไทยเฮานี่สิบ่ปานใด เฮาก็สิรู้ๆ กันครับผม แต่บ่าวแหลมจับให้มันตรงตามสูตรเนาะครับเนาะ ครับ จะเป็น 13 ครับพี่น้องครับ แล้วก็ครับ มาเบิ่งสำหรับตัวกันตัวรอง 14 15 16 ครับผม ขออนุญาตจัดเรียงใหม่ ครับ 14 15 16 หวังว่าพี่น้องเนาะครับเนาะจะเห็นชัดเจนกันทุกผู้ทุกคน คันบ่ใส่สีไว้เนาะพี่น้อง มันก็บ่มีความโดดเด่นครับพี่น้อง ต้อง ครับ สำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะ ท่านใดครับผม ครับ เห็นแล้วอาจสิบ่ค่อยถืกกับแพลตฟอร์มเนาะครับเนาะ ที่บ่าวแหลมให้ไป หรือว่าให้กับแพทเทิร์นรูปแบบที่ตั้งหรือสร้างขึ้นมาเนาะครับเนาะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยครับ สำหรับกระผมครับ ส่วนตัวก็พยายามเนาะครับเนาะ เพราะว่าเวลาเขียนนี่บ่าวแหลมรู้สึกว่ามัน ถ้าเฮาตัวหนังสือบ่งามนี่มันจะบ่เป็นระเบียบครับพี่น้อง บ่เป็นระเบียบเรียบร้อย มาเบิ่งเลขสามตัวกันจักนิดหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัวครับของบ่าวแหลมครับ ก็จะมี 431 แล้วก็ 433 313 จัดรูปแบบให้จักนิดนึง เอาพี่น้องครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับ กับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ อันนี้ก็คือตัวเลขตามสูตรที่ลงให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอกันเลยพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคนที่กำลังเข้ามา กำลังติดตาม กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม ครับ ขอให้พี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ โชคเปิดดวงเปิดเนาะครับเนาะ ครับ ให้พี่น้องปังๆ กับแนวทางของบ่าวแหลม เอามาเบิ่งอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ในกลุ่มเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมฟันตัวใดครับผม แล้วพี่น้องครับก็บ่ต้องสงสัยนะครับเนาะครับ เป็นปกติครับ นักคำนวณเฮาก็ต้องมีสูตรหลายสูตรครับผม อันนี้คือสูตรหลักครับผมที่ลงให้ เลขวิ่งเก่งเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้เนาะครับเนาะ เลขวิ่งมาชนกันครับผม กับสูตรที่เก่งคือกันครับผม มาเบิ่งกันว่าในกลุ่มบ่าวแหลมครับผมได้ฟันให้พี่น้อง FC กันตัวใดบ้าง ขออนุญาตทวนกันนิดนึงนะครับเนาะ สำหรับชุดวินรัฐบาลไทยมื้อนี้ครับผม 4313 ครับผม ครับ บ่าวแหลมพารวยนะครับเนาะ เป็นครับผม งวดแรกของเดือน ขอให้พี่น้องปังๆ กันครับผม ครับ สายวิ่งครับผม ครับ บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 1 ครับพี่น้อง ฟันเน้นๆ ขาดๆ เลยครับ สำหรับตัวฟันก็คือ 13 ครับพี่น้อง กลับกันเอาเด้อครับผม ครับ 31 ครับ สำหรับตัวกันตัวรองนะครับเนาะ 14 15 16 ครับผม พิจารณากันเบิ่งครับ มาแบบด่วนๆ ฟ้าวๆ ครับผม ครับ สามตัว 431 433 313 <coughs> ครับ ขอกราบประทานอภัย อ่ะ มาเบิ่งครับผม สำหรับตัวฟันลงกลุ่มครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง FC ครับผม ครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ของบ่าวแหลมครับผม ครับ ฟันลงกลุ่มเพียงตัวเดียว ขาดๆ แขนๆ กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวแหลมพารวยครับผม รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ครับ ฟันเด่น 1 รูด 1 ครับพี่น้อง เด่น 1 รูด 1 ครับผม 19 คู่เดียวแขนๆ เลยพี่น้อง อย่าลืมไปกลับด้วยครับผม บนล่างกันเอาไว้ครับ เพราะว่าแนวทางครับผม สำหรับสูตรนี้บ่ได้แม่นสูตรปักหลักครับผม ครับ อย่าลืมว่านี่คือครับ ตัวฟันธงเนาะครับเนาะ ครับ คู่เดียวเลยพี่น้อง อาจจะบ่แมทกันเนาะครับเนาะ กับเลขบ่าวแหลมที่ลงให้พี่น้องเบิ่ง แต่พี่น้องครับผม ครับ มักชุดใด บ่ว่าจะเป็นชุดหลักหรือชุดฟันเนาะครับเนาะ เพียงคู่เดียวหางเดียว ลองพิจารณากันเบิ่งครับ พี่น้อง FC ท่านใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะ อาจจะบอกว่าบ่าวแหลมเก่งขนาดใดถึงกล้าฟันเลขตัวเดียวครับ กะบ่เก่งครับพี่น้อง แต่ตัวฟันกะครับ บ่ว่าจะเป็นลาวหรือไทยกะครับ มีเข้ามีหลุดคือเพิ่นอยู่ครับผม ครับ สำหรับลงในกลุ่มเนาะครับเนาะ กะสองคู่ครับผม ครับ กันอีกคู่หนึ่งครับผม ครับ ปกติ อันนี้คือปกติเลขทุกอันครับ เลขหุ้นเลขทุกอย่างครับผม แต่เวลาฟันมาจะให้เพียงคู่เดียวหางเดียวแขนๆ เลยแบบนี้ครับผม ตลอดเลยครับผม ครับ สนใจเข้ากลุ่มก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาครับพี่น้อง ครับ เลื่อนกลับขึ้นไปจะมี ID ไลน์เนาะครับเนาะ อยู่ชุดเต็ม บ่ซั้นก็อ่ะ มารอเบิ่ง เอาแคปหน้าจอกันไว้ก่อนครับพี่น้อง สำหรับชุดฟันชุดเด่นของบ่าวแหลมครับ อันนี้คืออยู่ในกลุ่มนะพี่น้อง ครับ อยู่ในกลุ่ม ครับ นี่คืออยู่ในกลุ่มที่ลงไปให้นะครับเนาะ มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ 280 คนครับ เป็นกลุ่มของบ่าวแหลมครับผม ครับ นี่คือชุดเต็มครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับ ID ไลน์อยู่นี่ บ่มีตัวนี้ครับ ลืมคาวว่างั้นลงลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ จะมี ID ไลน์ครับ ID ไลน์บ่าวแหลมครับผม ครับ อันเดียวกันเนาะครับเนาะ กับคลิปลาว ไปเปิดเบิ่งอยู่คลิปลาวก็ได้ครับพี่น้อง ครับ จะมี ID ไลน์ เพราะพี่น้องจะเบิ่งอยู่หั่นเยอะอยู่แล้ว การันตีได้ รับรองได้ครับผมว่า ครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มกับบ่าวแหลมบ่ผิดหวังแน่นอน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกคู่ทุกคนครับผม ปังๆ กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับเนาะ ครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง ฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมครับ คลิปวิดีโอของบ่าวแหลมนำครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม